เส้นนะครับทางขวามือสุดที่เห็นกำลังจะขึ้นนั่นคือของเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับที่กำลังจะขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับของปีที่แล้วก็คืออยู่ทางซ้ายนะพฤษภาสี่จุดซ้ายที่เป็นสีแดงนะครับอันนี้คือของปีที่แล้วจะเห็นว่าเดือนมิถุนากรกฎานี่คือฤดูของเขา นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยสูงไปถึงเกือบ600รายต่อสัปดาห์นะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ100แล้วนะครับ มิถุนาน่าจะมีสถานการณ์ที่รุนแรงกว่านี้นะครับเมื่อวานได้สำรวจสต็อกยาฟาวิพิราเวียโมโนพิราเวียพวกนี้ก็อยู่ที่ รักษาได้598รายนะครับยังอยู่ในจำนวนที่มีพอใช้นะครับแล้วก็ได้สั่งไปเพิ่ม ซึ่งทางส่วนกลางมีข่าวในบางครั้งว่ามีการขาดแคลนของยารักษานะครับก็ตอนนี้เร่งการผลิตแล้วแต่ใน นะครับ
จำเป็นต้องฉีดฟาวีไหมไอ้โควิด
ครับเฉพาะรายที่มีการรุนแรงครับปกติถ้าทั่วๆไปก็เหมือนรักษาเหมือนหวัดทั่วๆไป ทางส่วนกลางไม่ได้มีให้ฉีดเป็นการทั่วไปแล้วนะครับเพราะว่าได้ฉีดกันไปเกือบหมดแล้วในตอนที่ระบาด แต่ไม่มีแต่ไข้หวัดใหญ่ซึ่งกำลังรณรงค์จะฉีดในกลุ่ม 608 นะครับซึ่งวัคซีนก็มาแล้วกำลังให้ในพื้นที่เร่งดำเนินการอยู่นะครับ
แล้วข่าววัคซีนตกลงเชื่อถือได้ จริงตอนนี้เป็น ลิ่มหัวใจบ้างแพ้นู่นแพ้นี่บ้าง มันมีผลงานวิจัยออกมาจริงไหม
คือผลงานวิจัยที่จริงๆในส่วนที่เผยแพร่ทางด้านสาธารณสุขไม่มีนะครับที่ว่าเป็นผลร้ายขนาดนั้นมีโอกาสไหมก็มีแต่ว่าความเสี่ยง ความคุ้มทุนนะครับฉีดคุ้มกว่า
และที่บอกว่าบริษัทของอเมริกามารับรองว่า ไม่ได้รับรอง
เวลาเรายังไปไม่ถึงครับแต่ระยะสั้นเนี่ยไม่ได้มีอาการที่รุนแรงเกินกว่าวัคซีนอื่นๆ
แล้วคราวนี้ตอนนี้ท่านกำลังเชิญชวนฉีดไข้หวัดใหญ่ใช่ไหม
ตอนนี้ก็เป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ครับในกลุ่ม
ฟรีไหม
608 ครับที่
เฉพาะ 608
608 ครับ
ถ้า 589อย่างนี้ไม่ได้ไหม50 อัพนี่เสียตังค์
ครับ
หัวหน้าส่วนนี้กลุ่มเสี่ยงนี่เสียตังค์ไหม
เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะไปดูสต็อกนะครับเพราะว่าหัวหน้าส่วนบางท่านก็อยู่ใน608แล้วครับเป็นมีโรคเรื้อรังบางอย่างก็ดี <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวผมไปดูตรงสต็อกตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวยังไงจะได้นำเรียนท่านผู้ว่า
โดยสรุปว่าในสถานการณ์โควิดของอุตรดิตถ์นี่ เฉลี่ยวันละ100 คนเหรอ
สัปดาห์หนึ่งครับสัปดาห์ละ 100
100 คน
ครับผม
แล้วมันอยู่ในแบบ ต้องเตรียมตัวมากไหมต้องป้องกันตัวเองมากไหม
ตอนนี้ก็ผมได้ทำข่าวประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนไปตั้งแต่เดือนนะครับ ว่าให้การป้องกันก็เหมือนเดิมก็คือปิดล้างนิ่งหยุดหรือว่า DMS นะครับแล้วก็แจ้งทางโรงเรียนไปให้เฝ้าระวังเรื่องนักเรียนที่มีอาการป่วยครับ ก็ตอนนี้น่าจะ มาตรการน่าจะเอาอยู่เหมือนปีก่อนๆครับ เรื่องเห็ดพิษ
เห็ดพิษ
ครับ ขอสไลด์ต่อเลยครับ
ให้ทีมฟากโคกฟากท่าบ้านโคกน้ำปาดฟังนะเห็ดพิษ กำลังจะส่งออกสินค้าส่งออกของอำเภอเขา
ครับ ถัดไปเลยฮะ แผนที่ก็ได้ครับ นะครับอันนี้คือสถานการณ์ของประเทศนะครับตอนนี้เนี่ยมีป่วยจากเห็ดพิษแล้วก็คือมี แทบจะทุกจังหวัดแล้วนะฮะในส่วนของภาคอีสานกับทางเหนือเรานะครับทางใต้ก็มีมาเรื่อยๆนะครับ ก็ป่วยแล้ว500รายเสียชีวิตไป 2
ไอ้ที่เป็นกว้างในอุตรดิตถ์เหรอ ที่ขาวๆอ่ะ
แพร่ครับ
แพร่เหรอ
อุตรดิตถ์เรามีมาคลัสเตอร์หนึ่งเมื่อ สไลด์ถัดไปเลยครับ เมื่อ2อาทิตย์ที่แล้วนะฮะมีมาคลัสเตอร์หนึ่ง10ทานกินเห็ดพิษกินเห็ด10รายป่วย9ราย นะครับแต่อาการไม่รุนแรงนะฮะมีอาการทางคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็ปวดท้องอะไรพวกนี้เฉยๆนะครับ ก็เท่าที่ไปสอบสวนโรคพบว่าหน้าตาเหมือนเห็ดโคน แล้วก็คนที่ซื้อมาเนี่ยบ้านเนี้ยก็ซื้อเข้ามาเลขขายเป็นเห็ดโคนก็ราคาก็สูงหน่อยนะแต่ไม่ใช่เห็ดโคน นะครับได้ส่งรูปหลายรูปโดยละเอียดเนี่ยส่งไปให้คนปรึกษาทางกรมควบคุมโรคนะครับมีอาจารย์มหาลัยเกษตรที่เป็นที่ปรึกษาเรื่องเห็ด ก็เฉลยมาว่าเป็นเห็ดพิษก้านเทาซึ่งมีลักษณะเหมือนเห็ดโคน นะครับแต่มีพิษ นี่ก็อยู่ที่ อำเภอพิชัย ครับผมซึ่งมันก็กระจายอยู่ทั่วๆไปนะเพราะว่าฤดูนี้ก็ฝนตกมาเห็ดก็ออก สำหรับคำแนะนำในการบริโภคเห็ดก็คือสไลด์ต่อไปนะครับ ถ้าเห็ดไม่รู้จักไม่แน่ใจไม่เก็บไม่กิน ผมก็ถามว่าแล้วจะยังไงดีเขาบอกว่าเห็ดนางฟ้ากับเห็ดหูหนูนี่ปลอดภัยที่สุด <laughs> มันก็ไม่อร่อยมันปลาร้าครับ อันนี้คือสภาพเห็ดพิษซึ่งเราดูทั่วๆไปก็จะคล้ายๆกับเห็ดป่าทั่วๆไปนะครับแต่ว่ามันก็ดูยากเหมือนกันนะอย่างเห็ดเผาะเนี่ยหน้าตาเหมือนแต่ว่ามีกระจุกรากอยู่นิดเดียว ซึ่งถ้าไม่สังเกตเราก็ไม่เห็นว่าอันนี้คือเห็ดเผาะมีรากซึ่งมีพิษด้วยก็อันตรายอยู่เหมือนกันครับเพราะเวลาเราซื้อมาทิ้งเยอะๆเราไม่แน่ใจว่ามันมีปนมาหรือเปล่าก็ฝากระมัดระวังเรื่องเห็ดนะครับเพราะบางชนิดไม่มีพิษแล้วแก้ไม่ได้ นะครับถ้า
แก้ไม่ได้ด้วย
มีบางพิษบางตัวอย่างที่มี AMA toxin อะมาท็อกซินเนี่ยนะฮะมันก็จะมีพิษต่อตับแล้วก็ตับวายสถานเดียว ครับก็จะอันตราย
แก้ไขเบื้องต้นมีไหมครับ
การแก้ไขเบื้องต้นก็คือถ้าสมมติกินไปแล้วถ้ามีอาการก็รีบทำให้อาเจียนโดยเร็ว
ทำให้อาเจียน
ทำให้อาเจียนเอาพิษที่ค้างอยู่ในกระเพาะออกมาให้มากที่สุดเราแนะนำให้ล้วงคอฟังกินไข่ขาวอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีพวกถ่านที่จะเข้าไปดูดซับพิษ
เอาอย่างแก้ท้องเสียเนี่ย
ครับ
หรือคนละตัว
ตัวเดียวกันครับตัวนี้มันจะเป็นมีอณูที่ละเอียดและไปดูดซับพิษ ก็จะไม่ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายก็จะดูดซับและถ่ายออกมาแต่ว่ายังไงก็ถ้ามีอาการรีบไปโรงพยาบาลโดยเร็วที่สุดเอาเห็ดที่เหลือไปให้ไปด้วยครับเพราะเรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะตรวจว่าเป็นพิษชนิดไหนแล้วก็แนวทางการรักษาจะไม่เหมือนกันครับ จากที่ได้ มอบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้มอบใบประกาศไปเมื่อเช้านะครับ ก็เป็นโครงการที่เราจัดกันมา ตั้งแต่ 15 มกราคมนะครับ ถึงวันที่ 26 พฤษภาคม 132 วันเนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่ ราชการเราทั้งหมดนะครับบุคลากรเราทั้งหมดเนี่ยสมัครใช้งานอยู่ 3,400 คนนะครับ รายงานแคลอรี่การออกกำลังกาย การออกแรงมาทั้งหมด 15,150,000 แคลอรี่ นะครับ ถามว่าเยอะไหม ถ้าเปรียบเทียบเป็นคนหนึ่งคนวิ่งวันละชั่วโมงวิ่งอยู่ 83 ปีครับ พลังงานจำนวนก้อนนี้นะครับ แต่ว่าพวกเราก็มีช่วยกันนะครับ 3,000 กว่าคนนะครับ 132 วัน ถ้าเป็นข้าวมันไก่ก็ 25,000 จานครับ ปริมาณแคลอรี่ ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ถัดไปครับ นี่เป็นแต่ละอำเภอ เราเก็บข้อมูลจากในระบบแอปที่เราทำเนี่ยจะมีข้อมูลของน้ำหนัก นะครับ ก็จะมีคนที่ลงน้ำหนักมากกว่า 2 ครั้ง ก็คือตอนลงออกกำลังกายใหม่ๆครับ แล้วก็ลงเป็นระยะนะครับ ก็จะเอาครั้งแรกที่มีน้ำหนักกับครั้งสุดท้ายมาลบกันว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงอย่างไรนะครับ อันนี้ คัดเอาเฉพาะคนที่มี BMI เกินนะครับ BMI เกิน 23 ขึ้นไปนะครับ 22.9 23 ขึ้นไปเนี่ย เป็น BMI เกิน 59% นะครับ 2,000 กว่าคนในส่วนของส่วนราชการเรานะครับ เอาเฉพาะที่เกินแล้วก็ ส่วนที่เกินรวมกันทั้งหมดเกินไป 23 ตัน 23,000 กิโลนะครับ แต่เท่าที่เราออกกำลังกายกันมา 100 กว่าวันเนี่ย ลดลงไปได้ 236 กิโล นะครับ ลงไปได้ประมาณ 1% นะ จะเห็นว่า ออกกำลังกายอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ทำให้ลดน้ำหนักได้นะครับ ถ้าออกต้องออกอย่างจริงจัง แล้วก็คุมอาหารด้วย ก็คือต้องนับคาร์บแล้วก็บริโภคแป้งให้ลดลงอย่างนี้นะครับ ก็จะคุมน้ำหนักได้ดีนะครับ แต่ที่ได้ทุกคนจะได้มาก็คือเรื่องของสุขภาพนะ และความแข็งแรงของร่างกาย กล้ามเนื้อหัวใจหลอดเลือดพวกนี้ก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ ถัดไปครับ สไลด์ถัดไปครับ ที่เป็นอำเภอนะครับ ที่ไปประกาศไป 3 อำเภอก็คือน้ำปาด ลับแล แล้วก็เมืองนะครับ นี่เรียงตามลำดับไว้นะครับ เผื่อท่านนายอำเภอได้เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ ถัดไปครับ สไลด์ถัดไปครับ นี่เป็น ส่วนราชการนะครับ อันดับ 1 ก็เป็นพาณิชย์จังหวัด 2 ศึกษาธิการจังหวัด 3 พระพุทธศาสนานะครับ ก็มีไล่ไปทั้งหมดดูได้ในแอปนะครับ ว่าหน่วยงานของท่านอยู่ตรงไหนของตารางนะครับ ถัดไปครับ นี่ก็เป็นรายชื่อนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นเจ้าที่สาธารณสุขนะครับ มีเจ้าที่ของสรรพากร 1 ท่านนะฮะที่ได้ที่ 2 เมื่อเช้ามารับใบประกาศไปครับ คือคุณธนชัยนะครับ ถัดไปครับ สำหรับแอปนี้เราจะยังไม่ยกเลิกยังไม่ปิดนะครับ ก็ให้แต่ละท่านที่ลงสามารถลงต่อเนื่องได้ของตัวเองนะครับ ก็จะเปิดให้เราใช้บริการไปเรื่อยๆ แล้วก็สะสมตรงนั้นแล้วก็มันภาคภูมิใจนะครับ ที่จะเอาไว้ดูเอาไว้โชว์กันนะครับ อันที่สองก็คือเราจะมีให้ใบประกาศของทุกท่าน 3,400 รายเนี่ยนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ลงนามในทะเบียนไว้ให้ แล้วก็เดี๋ยวจะทำใบประกาศให้แต่ละท่านไปปริ้นได้เฉพาะของตัวเองนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายนเป็นต้นไป นะครับ ก็จะมีปุ่มขึ้นมาในแอปนะครับ ให้ปริ้นได้ในนั้นก็จะบอกว่าอยู่อันดับไหนของทั้งหมดของแหล่งนะครับ แล้วก็
เดี๋ยวท่าน back กลับไปนี้ไอ้บอกจะปริ้นแจก นี่เวลาท่านแจกนะท่านอย่าไปพิมพ์ตามนี้นะ คุณธนชัยคุณเพ็ญสุดาคุณอะไรไม่ได้นะเพราะมันเป็นเอกสารราชการพอใช้คุณนั่นเหมือนคุณหญิงเลยนะ
อ๋อ
เอา ไปบอกไอ้ฝ่ายธุรการเขาด้วยนะตอนจะปริ้นออกมานะ
ครับ
เราปริ้นออนไลน์ใช่ไหม
ที่ออนไลน์ครับ
ท่านก็แก้ในไฟล์ท่านเองนะใส่ นายนางให้ถูกต้อง
ครับผม นะครับ ลงแอปเดียวกันเลยนะครับ 12,000 คนตอนนี้เริ่มเดือนหน้านี้เต็มที่ครับผม ก็จะได้ออกกำลังกายพร้อมๆกันครับ ครับขอบคุณครับ
จริงๆแล้วต้องเอามาออกตรงหน้าสนาม ตรงเวิร์กเนี่ยจับส่วนราชการออก นะตอนเย็นอ่ะจัดครูแอโรบิกมา ตอนอยู่ลำปางเขาจัดตรงลาน5 โมงเย็นอ่ะ เสร็จ ออกกำลังกายเสร็จสาธารณสุขเลี้ยงน้ำด้วย นะ เลี้ยงบุฟเฟ่
ปั่นจักรยานกลับไม่ทันเลย
โอเคลองมาเชิญชวนอ่ะ แต่ ก็มีลำโพงเอาครูนำเต้น มาเต้นเอาท่านจินดาก็ได้นำเต้นอ่ะ ผมเห็นท่านลง TikTok ท่านเต้นบ่อย มาออกกำลัง แล้วเทียบกับโคราชเลยเขาเยอะแยะ
อ๋อ
เป็นไม่รู้ตัวเบาหวาน
คือจำนวนที่เข้าคือเราทำมาก่อนโคราชนะครับโรงเรียนเบาหวานเราอ่ะก็คือคนไข้เบาหวานเข้าโรงเรียนก็คือมาเรียน5ฐาน5ฐานความรู้แล้วก็ไปปรับพฤติกรรม
เป็นทุกโรค
สามารถลดยาได้
ไอ
นะครับ
หมดหายใจ
แต่เราได้20หรือได้100คน
เป็นหลักพันนะครับที่เข้าโรงเรียน แต่ว่า
เอาฟัง
ถ้าเทียบหนึ่งก็คือเราเข้ามาก่อนปีหนึ่งแล้วสองก็คือของโคราชประชากรเขาเยอะ
ดู
เยอะกว่าเราเยอะเลยนะครับก็เทียบกันตรงนี้ก็ค่อนข้างยากแต่ถ้าเทียบเป็นสัดส่วนประชากร น่าจะพอๆกันทั้งประเทศครับผม
เราไม่ได้น้อยกว่าเขานะฟังดู
ไม่ได้น้อยครับจริงๆไม่ได้น้อยแต่ตามจำนวนเราน้อยแน่นอนครับเพราะว่าประชากรเราน้อยกว่า
ไม่เราก็เทียบต่อแสนประชากรอะไรตามสูตรท่านนะ
ไม่น้อยครับ
ก็ การออกกำลังกายการลดไขมันนี้ ซึ่ง เดี๋ยวในห้องนี้ ใครกินยาเบาหวานบ้าง ไม่รู้อ่ะ <laughs> คือมันต้องเกิน100อะไรนะ เกินเท่าไหร่ถึงจะเริ่มทานยาแล้ว
126 ครับ
เกิน126นะ ผม135หมอให้ทานยาแล้ว แต่ไอ้คนหนึ่งไอ้ลูกน้องที่จวน มัน140หมอบอกไม่ต้องทานยา ให้คุมอาหาร เราเริ่มชักสงสัยตกลงจะกินหรือไม่กิน แต่หมอบอกว่าต้องกิน เพราะว่าผมมันเกิน120มาสักปีหนึ่งละนะ ถามว่าคุมได้ไหมก็คุมได้ แต่ไม่คุมไงหมอเลยให้กินยา แล้วไอ้ที่ความเป็นห่วงว่าเราที่ผมไม่กินเพราะผมห่วงเรื่องไตเตยจะเสีย หมอบอกถ้าไม่กินยาเนี่ยไตจะเสียเร็วกว่า เพราะว่าไตจะทำงานหนักมากขึ้น แต่ว่านั้นก็บอก ท่านทั้งหลาย นะว่า ถ้ามันแตะก็ทานตามหมอสั่งนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหมอ ผมเชื่อ Google ไงบอกให้คุมอาหาร แต่พอไปเจอเพื่อนที่เป็นเภสัชบอกเอ้ยไม่ได้นะต้องกินนะไม่กิน เดี๋ยวจะทรุดมากกว่านี้ก็เลยกิน นะ ก็ กินตอนหลังนี่มันคุมไม่ได้ว่ามันผมไม่ได้กินมาตั้ง4 ปีอะ ในช่วงก่อนก็ มันก็อยู่99 100อะไรอย่างเนี้ยก็มันก็เริ่มแต่ก็ไม่คุมอะไรมาเลย แถมยังไป กินน้ำผึ้งทุกวันเขาบอกกินน้ำผึ้งอายุวัฒนะ แล้วผมกินน้ำมะกรูดน้ำมะนาวมะกรูดอ่ะ มะกรูดเขาบอกมีผลดีต่อร่างกายนะเอากิน อ๋อแต่กินสัก3 ปีผมว่าน้ำตาลผมขึ้นเพราะไอ้นี่แหละ <laughs> น้ำผึ้งนี่แหละ เขาบอกเป็นน้ำตาลธรรมชาติไม่มีผลต่อเบาหวาน ผมกินเยอะมากนะกินเช้ากินเย็นอ่ะ จะเอามะกรูดเป็นลดไขมันเนี่ย เสร็จเลย ช่วงนี้เรากินยา เอาเราก็รอเชิญ